พยาบาลมาหรือยังนะ คิดว่ายังนะ มากินของอะไรกันดีกว่า อะไรกันเอาขนมมาจากไหนอะ ฉันคงไม่มาโรงพยาบาลถ้าไม่มีขนมหรอก เหมือนมีคนกำลังมาแล้ว ต้องกินให้หมด แต่เอาไปซ่อนที่ไหนดีอะ ใช่แล้วซ่อนไว้ในเฟือก เอาล่ะหนูทีนะเธอต้องอยู่อย่างสงบนะ อะไรซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าในผ้าห่มนะ ไหนดูสิมีช็อกโกแลตอยู่ที่ริมฝีปากด้วย เปิดออกมานะ ฮะมันเป็นอย่างนี้นี่เองทีน่าเราไม่สามารถขนมหวานในโรงพยาบาลได้นะ ฉันจะยึดไว้ให้หมด เดี๋ยวก่อนอย่าทำแบบนี้ค่ะอย่างน้อยก็เหลือแค่หนึ่งนะ
No.
คุณพยาบาลใจร้าย
Bingo!
แต่ว่าไม่ฉันมีทวิกซ่อนอยู่อันหนึ่ง ใช่แล้วล่ะมากินกันเลย
Cool.
อืมน่ากินมาก อร่อยจัง แต่ว่าหมดแล้ว ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขแน่ๆฉันรู้ว่าต้องทำยังไง ส่งข้อความหาพี่ชาย ว่าฉันต้องการความช่วยเหลือเรื่องขนมหวาน ใครส่งข้อความมานะ โอ้น้องสาวฉันเองที่โรงพยาบาล โอ้ เธอไม่มีขนมหวานเหรอ แย่จังเลยฉันต้องไปช่วยเธอเดี๋ยวนี้รวบรวมขนมหวานแล้วก็ไปโรงพยาบาลกัน ถ้าพยาบาลยอมให้ฉันเข้านะ เราต้องลองดูถ้าเธอไม่สังเกตเห็น เอ๊ะใจเย็นก่อนฮะเกิดอะไรขึ้น เธอไม่สามารถเอาขนมหวานเข้ามาในนี้ได้ เออก็ได้ โอ้ สวัสดีฮะ เธอเพิ่งให้ไอเดียจำกับฉันเอง ใช่แล้ว เธอไม่แม้แต่จะตรวจด้วยซ้ำฉันพลาดไปได้ยังไงเนะ แบบนี้แหละฉันต้องรีบท้อง แต่ว่าฉันเป็นผู้ชายนะ ฉันต้องท้องได้แก่กับขนมหวานใต้เสื้อฮู้ดเท่านั้นแหละ ฉันมั่นใจว่าฉันผ่านไปได้แน่ๆแต่ฉันต้องการวิกด้วย ตอนนี้ฉันเป็นสาวผมบลอนด์แล้ว เฮ้อ ตอนนี้มาทาลิปกันได้สักหน่อย เออเยี่ยมมาก ตอนนี้เหลือแค่ยัดกระเป๋าเป้ไว้ใต้เสื้อฮู้ดล่ะ แล้วก็สามารถไปหาน้องสาวได้ พร้อมแล้ว ไปแล้วนะ โอ้โห หญิงตั้งครรภ์คนที่สองแล้วนะ ขอฉันฟังท้องหน่อยได้ไหมคะคุณผู้หญิง ไม่นะฉันจะคลอดแล้วฉันต้องการไปหาแพทย์ อย่าเพิ่งคลอดตอนนี้นะ เข้ามาสิคะ การวิ่งในท้องแบบนี้ลำบากจริงๆเลย โอ้ทีน่าสวัสดีพี่มาหาเธอแล้วเป็นอะไรไปจำพี่ไม่ได้เหรอ เรารู้จักกันด้วยเหรอคะ ใช่แล้วแผนฉันเนียนเกินจริง ฉันเอง ออสการ์พี่ชายของเธอจำได้หรือยัง พี่ชายที่แข็งแกร่งเจ้าขนมให้พวกเธอได้นะ เอาไปเลย ฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องของทีนะ ขอขนมให้ฉันบ้างนะ ฉันจะกินขนมหวานเหมือนกันนะ เป็นไรไปอ่ะ เธอก็อยากได้ของอร่อยเหมือนกัน แน่นอนเอาไปเลย กินเลยสาวน้อย ช่วยเอาเข้าปากฉันได้ไหมอ่ะ แล้วนี่มาหาใครกัน ขนมหวานงั้นเหรอ เอามานี่เลยถึงเข้าไปได้ เข้าไปได้แล้วตอนนี้ พระเจ้าเขาเอาใครมาเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับเขา ฉันถูกรถไฟทับ และช้างก็เหยียบซ้ำ โอ๊ยไม่ไหว พระเจ้าเอาไปห้องผ่าตัดด่วน อายุยังน้อยอยู่เลยแต่สาหัสมากน่ากลัวจริงๆ ขนมมา
Oh no!
คนต่อไปอะไรกันเนี่ย อะไรกันน้ำมันออสการ์ไม่ใช่ของฉัน เกิดอะไรขึ้นกับเขา บอกฉันที่เขายังมีชีวิตอยู่ไหม เสียใจด้วยแต่เขาอยู่ในอาการโคม่าหวานๆ โอ้ไม่นะ โคม่าหวานๆเหรอฉันจะคิดอะไรให้เจ๋งกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ทีน่าจะขนมมาให้เธอด้วยนะ มันก็แค่การแสดงนะ ไม่งั้นพยาบาลไม่เข้ามาหรอก แล้วเข้ากินกัน แบ่งฉันด้วยฉันอยู่ตรงนี้ นี่มันเป็นการแกล้งชั้นสูงเลย ใช่แล้วพี่จ๋า แล้วใบจูลี่ เออขอโทษ ขนมหล่นใส่หัวจูลี่เต็มๆอ่ะ มีอีกเยอะแค่ไหนกันต้องฉันบอกอีกครั้งว่าห้ามขนมเข้ามา เอามานี่เลย เฮ้ย ฉันนี่เท่สุดๆยกขนมจากเด็กๆมาได้ ฉันฟังถึงเรื่องนี้มาตลอด จะกินให้หมดเลยหลังเลิกงานนะ และชุดพยาบาลก็เหมาะกับฉันมากใฝ่ฝันในการทำงานนี้มาตลอดเลย โอ้พยาบาล ฉันไม่แผนจริงๆแล้วจะเอาขนมเข้าไปเนะ ฉันจะแกล้งเป็นพยาบาลเหมือนกัน แบบนี้แหละ พยาบาลต้องทำหน้าดุๆด้วย เสียใจด้วยนะหนูน้อย แต่ว่าห้ามขนมเข้าไป เอาล่ะเธอเป็นใครเนี่ย พยาบาลคนใหม่งั้นเหรอ มาแทนฉันใช่ไหม อืมก็ได้ งั้นฉันไปกินข้าวเที่ยงก่อน ฉันจับตาดูเธออยู่นะ คนใหม่ ในที่สุดเธอก็ไปแล้ว ฉันต้องการกล่องขนมนี่ด้วย เอาไปให้น้องสาวของฉันดีกว่า อย่าเล่นหน่อยของฉัน มีใครกินของไว้อีกแล้วใช่ไหม ทีหน้าเธออีกแล้วเหรอ ฉันเห็นทุกอย่างนะ เพราะงั้นฉันเอาขนมมาเพิ่มไง น้องสาวพี่ พี่ชายเป็นเธอจริงๆเหรอเอาขนมมาให้ฉัน ฉันหิวแล้ว ฉันด้วยอย่าลืมนะว่าฉันมีขนมหวานเหมือนกันนะ ออสการ์พี่ลืมทักทายจูลี่นะ สวัสดีจูลี่ เรากำลังกินขนมหวานกันนะเธอเป็นไงบ้าง โอ้ สวัสดีเพื่อนร่วมงาน ฉันรู้อยู่แล้วหนุ่มหล่อๆแบบนี้ไม่ทำงานในโรงพยาบาลของเราหรอก เร็วเข้าออกไปจากที่นี่เลยอย่าให้ฉันเห็นเธออีกนะ โอ้ยปวดหัวจังเลยอะแย่สุดๆโอ้เธออีกแล้วอะแล้วจะเอาขนมไปได้ยังไงเนี่ย จริงด้วยเราต้องสวมบทบาทเป็นหมอดีกว่า ฉันจะไม่เลือกอาชีพในอนาคตเลยเพราะงั้นก็คงค่าจะลองนะ สีขาวเหมาะกับฉันจริงๆ แล้วก็แว่นตาด้วย ทำให้ดูฉลาดมาก แล้วก็บัตรประจำตัวด้วยนะ กล่องใส่ขนมหวานก็พร้อมแล้ว โอ้สวัสดีค่ะคุณหมอ ฉันต้องการความช่วยเหลืออยู่พอดี ฉันปวดหัวหนักมาก ตั้งแต่ดูสิ โอ้ยขอยาแก้ปวดหัวให้ฉันได้ไหมคะ
Oh no!
เธอไม่เป็นไรหรอก อะไร เธอต้องการยาไหมงั้นเหรอ เอาเราต้องหาอะไรสักอย่างแล้ว แต่ว่าในนี้ไม่มีอะไรนอกจากขนมหวานนะสิ อาจจะมีอะไรที่ใช้แทนยาเม็ดได้นะ ใช่แล้วสกิทเทิลส์ใช้ได้แน่ๆเอาไปสิ ขอบคุณค่ะคุณหมอ ดูเหมือนว่าเธอจะเชื่อ เราต้องรีบไปแล้ว เฮ้ยทำไมถึงหวานแล้วทำให้ฉันนึกถึงสกิทเทิลส์เนี่ย มันคือสกิทเทิลส์จริงๆ Oops. อะไรถามจริง เดี๋ยวก่อนฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ โอ้ฉันยังปวดหัวอยู่เลยอะ เข้าไปพร้อมขนมหวานไม่ได้ เฮ้เธอกำลังหลับอยู่เหรอ งั้นมาแกล้งเป็นคนแก่ดีกว่ามันต้องได้ผลนั่นแน่ ฉันดูดีไหม เยี่ยมงั้นไปกันเลย มีใครมาอีกแล้วแม่จ๋าเสียงดังจังเลย เธอเป็นใครเนี่ย ต้องตรวจสอบของหวานก่อนนะ ไหนขอดูก่อนสิ โอ้จริงด้วยนี่มันคนแก่นี่ นี่นะคะคุณปู่เข้าไปได้ หมอกำลังรอปู่อยู่นะ ขอบคุณนะ แล้วนี่มันคืออะไรจากพื้นเนี่ย เหมือนมาจากคุณปู่เลย พอกันทีเขาเอาลูกกวาดเข้ามาด้วย หยุดนะ เอาขนมมาใช่ไหม ฉันถูกจับได้ ออกไปจากแผนกของฉันเดี๋ยวนี้ ฉันกำลังกลิ้งไปกลิ้งไปแล้ว ฉันจะช่วยกลิ้งเอง อะไรกันเนี่ย เดินได้งั้นเหรอ ยังมีขนมเพียบเลย ใช่แล้วนี่เป็นวันที่เหนื่อยจริงๆ แม่จ๋ามันสว่างจ้าฉันเหลือเกิน มันคือใครเนี่ย สวัสดีคนสวย ฉันต้องการไปเยี่ยมน้องสาว ฉันมาจากทัวร์คอนเสิร์ตนะเธอพลาดไปงั้นเหรอ ว้าว เจ๋งไปเลย ขอบคุณสำหรับเสียงเพลงนะ อะไรฉันเหรอ ร้องเพลง ใช่ฉันเป็นพยาบาลธรรมดาจะร้องได้ยังไงอะ ลองเถอะนะ เอาก็ได้ ลาลาลา เธอชอบมันมะ นี่เป็นเสียงที่ดีที่สุดที่ฉันเคยได้ยินเลยฉันสมควรได้รับดอกไม้ไป เป็นกุหลาบนะ ให้ฉันไปเยี่ยมน้องสาวได้ไหม งั้นเจอกันในคอนเสิร์ตนะคนสวย โทรหาฉันนะ
Bye bye.
บาย เฝือกเงือกทำฉันลำบากจริงๆ ตัวตลกนี่มาจากไหนเนี่ย ฉันเป็นศิลปินที่โด่งดัง ออสการ์พี่ชายที่รักของเธอไงฉันขนมหวานไม่ได้อีกแล้วนะ ต้องขอบคุณไอเดียที่ยอดเยี่ยมของฉัน เธอหัวเราะอะไร โอเคแล้วนี่ตลกไหม เอาล่ะแล้วเข้าน้องสาวกินเลย โอ้ยเย่ของอร่อยฉันอยากกินนิดหน่อย ไม่ล่ะเยอะๆเลยทุกอย่างเลย ใจเย็นน้องสาว และตอนนี้จะร้องเพลงสุดฮิตให้เธอฟังเกี่ยวกับขนมหวานนะ ทีน่าร้องตามนะ เร็วเข้า ลาลาลาเร็วเข้ามาปาร์ตี้กัน และเธอก็ด้วย ลาลาลา โอ้ใช่แล้วเธอร้องเพลงได้ดีจริงๆ ตอนนี้มาร้องพร้อมกันไปกันเลย อร่อยอร่อยจริงๆ ขอเข้าไปได้ไหมฮะ ผมต้องไปตัดเฟือกนะ ทำไมต้องขนมมาด้วย เห็นสัญลักษณ์นี่ไหมมีทุกที่เลยนะ เอามานี่
Oh, man! Oh, no!
ฉันต้องคิดอะไรสักอย่าง โอ้ ฉันมีไอเดียอยู่แล้ว จะแกล้งบอกว่าแขนหัก แต่จริงๆ ฉันซ่อนขนมไว้ในแขนเทียม นี่มันยอดเยี่ยมมาก ฉันไม่โดนจับได้แน่นอน งั้นตอนนี้มันลองกัน โอ้ยมือของฉันมือเจ็บอ่ะ ยืดก่อน บอกฉันตามตัวเอาขนมหวานมาหรือเปล่า อาจจะอยู่ตรงนี้ โอ๊ยแม่จ๋าฉันขอโทษ แน่นอนเข้ามาได้ ขอบคุณฮะ ออสการ์เกิดอะไรขึ้นกับพี่ แขนของฉันมันเจ็บฉันคิดว่ามันหักแล้ว ฉันไม่รู้สึกอะไรอีกต่อไป โอ๊ยขอโทษจูลี่ทำไมเธอมานอนตรงนี้เนี่ย รู้ไหมฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วยนะ ล้อเล่นนะฉันสบายดีแล้วเอาขนมมาในเฝือกมาด้วย ใช่แล้วฉันรู้ว่าฉันเป็นอัจฉริยะ แล้วข้าขอเยอะๆเลย อร่อยจัง นี่มันของโปรดของฉัน เย้ในที่สุดฉันก็ได้กินของอร่อยแล้ว ฉันขอเริ่มก่อนนะ โอ้พริกแดงอะโอ้ยนี่มันเผ็ดสุดๆ ฉันไม่อยากกินมันเลย แค่นี้ก็เหงื่อแตกแล้ว ตาเธอ โอ้ฉันได้ขนม Kinder Surprise มันเยี่ยมมาก น่ากินมาอร่อยสุดๆ แบ่งฉันบ้าง ไม่ กินพริกของเธอสิ โอ้ฉันต้องกินพริกจริงๆอะมันน่ากลัวมาก ต่อให้กินกับช็อกโกแลตก็ตาม แต่ว่าถ้าไม่กัดมันล่ะ ใช่แล้วมันก็กินได้
Hey! What?
ไม่ แล้วข้าวกัดเข้าไป ก็ได้จะรีบกิน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ โอ้ตอนนี้ฉันเหมือนกาต้มน้ำร้อนๆเลยกำลังลุกเป็นไฟ
Oh no!
ฉันต้องมองเธอผ่านแว่นสุดพิเศษของฉัน อ๋อ ฉันเหมือนมังกรพ่นไฟได้ และข้างในฉันก็ลุกเป็นไฟ แดงยิ่งกว่าแดง ฉันต้องดื่มอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ใช่ แบบนี้ค่อยยังชั่ว หมดหรือยัง โอ้เยี่ยม แต่ฉันสกปรกหมดเลย ไม่เป็นไร แค่เช็ดก็ออกแล้ว เอาล่ะ โอ้ไม่นะ Kinder ของฉันมันละลายหมดเลยอะเธอทำอะไรกับ Kinder Surprise ของฉันเนี่ย โอ้จริงด้วย มีของเล่น สงสัยจังว่าอะไรข้างใน มาดูกัน และมันคือไข่คินเดอร์เล็กๆ ฉันชอบมันมากๆ เขาน่ารักเหมือนเด็กน้อย ฉันคิดว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆ ฉันชอบช็อกโกแลตคินเดอร์เล็กๆแบบนี้มาก จุ่มลงไปในช็อกโกแลตให้หนากว่าเดิม ขอฉันบ้างสิ ไม่ไม่มีทาง นี่มันคือ Kinder Surprise ของฉัน ใช่มันอร่อยมาก แต่เธอไม่เข้าใจหรอก
Hey!
มาเปิดพร้อมกันไหมโอ้น่าสนุกจังเลย เราได้ Pop It งั้นฉันจะลองก่อน ฉันได้ Pop It ที่เจ๋งมาก แต่มันทำมาจากอะไรล่ะ
What?
ฉันไม่เข้าใจเลย มันแปลกมาก ต้องลองเล่นดู แต่ว่ามันกดไม่ลงอะสงสัยจังว่าทำไม ฉันกดลงไปแรงมาก โอ้ อะไรกัน มันเป็นรูเลย แต่ว่ามีกลิ่นหอมมาก แถมยังรสชาติดีสุดๆ นี่ไม่ใช่ Pop It ธรรมดา แต่มันกินได้ บางทีของฉันอาจจะกินได้เหมือนกัน แต่มันกัดไม่ได้เลย แต่ถ้าด้านนี้ล่ะ เราเข้าใจแล้วนี่มันคือ Pop It ธรรมดา แล้วก็ไม่มีรสชาติด้วย แล้วถ้าฉันจุ่ม Pop It ลงไปในช็อกโกแลตล่ะ นี่มันวิเศษมาก ความหวานของช็อกโกแลตกับเยลลี่มันเข้ากันอย่างสุดๆเลย สุดยอดสวยจัง แล้วก็อร่อยด้วย นี่ขอฉันเล็กๆได้ไหมอะนะ แน่นอนว่าไม่ แล้วฉันทำยังไงกับมันดีอะงั้นมาลองเล่นกันสักหน่อย โอ้แต่ว่าฉันนึกอะไรออกได้แล้ว ถ้าฉันเทช็อกโกแลตลงไปในแม่พิมพ์นี้ แล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็น เยี่ยมเลย
What?
ตอนนี้ฉันแค่ต้องรอสักหน่อย แล้วฉันได้ Pop It ช็อกโกแลตที่สวยที่สุด เยี่ยม ช็อกโกแลตแช่แข็ง มันเจ๋งมาก น่ากิน วิเศษไปเลย เอาใช่ แล้วก็จุ่มมันในช็อกโกแลตเหลวด้วยนะ แล้วมันจะออกมาเป็นอะไร มันดูกัน มันต้องออกมาเป็นอะไรที่อร่อยแบบเกินบรรยายแน่ ใช่แล้วล่ะดูสิ อืม มันเจ๋งมาก อะไรเหรอ ทำไมอะให้ฉันมั่งสินะ แน่นอนว่าไม่ เสียใจจังเลยอะฮะซื้อหมอย Pop It ของเธอ และฉันจะทำอะไรสักอย่าง มันผ่อนคลายมาก ฉันสามารถเล่นกับมันได้ทั้งวัน มันทั้งวิเศษและก็เพลินจริงๆ
What?
เฮ้ เอา Pop It ของฉันขึ้นมานะ นี่ไม่ไม่จะเล่นกับมันนะ เอามา ไม่ โอ้มันขาดแล้วทำยังไงดีอะเราทำอะไรลงไปเนี่ยโหเซ็งสุดๆเลย เฮ้ ฉันเล่นส่วนนี้ได้อยู่อะโอ้เจ๋งเธอก็สนุกได้นะ ใช่ฉันเล่นด้วย มันสนุกมาก ฉันจะเปิดก่อนนะ โอ้ไม่ ฉันได้ข้าวโพดอะต่อให้กินกับช็อกโกแลตมันก็ไม่อร่อยอยู่ดี แล้วของเธอล่ะ ฉันได้ไอศครีม เยี่ยมเลย เธอได้ข้าวโพด แต่ฉันแบ่งไอศครีมให้เธอได้นะ อยากได้ไหม เธออยากกินหรือเปล่า อยากสิแน่นอน ฉันอยากกินอ๋ออ๋อฉันล้อเล่นนะ แน่นอนฉันไม่แบ่งไอศครีมให้เธอหรอก แต่ฉันจุ่มมันลงในช็อกโกแลตเดี๋ยวนี้เลย มันต้องเป็นไอศครีมกับช็อกโกแลต มันอร่อยมากๆเจ๋งไปเลย นี่มันอร่อยจริงๆนะ ต่อไปจะเอามาสองอัน แล้วก็จุ่มในช็อกโกแลตพร้อมกัน เยี่ยม อะไรจะดีกว่าไอศครีมหนึ่งอันล่ะ ก็ไอศครีมเคลือบช็อกโกแลตสองอันไง นี่มันน่ากินมาก ฉันรักมัน ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ ฉันกินหมดแล้วล่ะ แต่ว่ายังเหลืออีกไหม แต่ นี่แบ่งฉันบ้างสิเกิดอะไรขึ้น โอ้ใช่แล้ว แบบนี้แหละฉันสามารถกินไอศครีมสุดท้ายของเธอได้ ส่วนเธอก็แข่งอยู่ตรงนั้นไปนานๆนะ ส่วนฉันก็ได้ไอศครีมได้ช็อกโกแลตและกินอย่างมีความสุขเลย นี่มันน่ากินมาก นี่มันดีสุดๆ เป็นรสชาติที่อร่อยเกินบรรยาย แต่ว่าฉันทำยังไงกับเธอดีอะ เอาล่ะ ฉันควรละลายเธอ ตอนนี้ได้เวลาที่จะทำมันแล้ว เพราะว่าฉันกินหมด โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ โอ้ไม่นะไอศครีมของฉันอยู่ที่ไหน มันหายไปไหนเธอกินใช่ไหม งั้นตอนนี้กินข้าวโพดเธอซะ
Okay.
แน่นอนฉันกินข้าวโพด ตอนนี้มันดูไม่น่าขยะเท่าไหร่หลังจากกินไอศครีมแสนอร่อยไปแล้วอะ แต่ไม่ล่ะมันยังน่าขยะแขยงอยู่ดี แต่ฉันนึกอะไรออกแล้ว ฉันแค่ต้องเขย่าข้าวโพดแบบนี้ แล้วก็จะได้อะไรนั่นเหรอ ฉันไม่ต้องการมันแล้ว แต่มันข้าวโพดสิต้องการ ฉันจะมันให้อร่อยขึ้นแบบไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน แน่นอนมันจะเป็นป๊อปคอร์นแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะ เจ๋ง มันเป็นตัวเข้ามาในปากฉันเลยอะ อร่อยมาก และตอนนี้มันจะกลายเป็นอาหารจานเด็ด ไม่ใช่แค่ป๊อปคอร์นธรรมดาเท่านั้น เพราะยังมีช็อกโกแลตจากน้ำพุอีกด้วย ใช้กระบวยตักขึ้นมาอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ถังเลอะเทอะ และตอนนี้ก็ได้เวลาที่ฉันจะกินป๊อปคอร์นช็อกโกแลตแสนอร่อยแล้ว เยี่ยมมาก อร่อยจัง อะไรเหรอ แบ่งฉันบ้างสิ แค่นั้นเดียวก็ได้นะ
Okay.
ฉันจะรับ ฉันรอรับอยู่ แล้วเข้าฉันรออยู่ แล้วเข้า
Hey!
รับนะ ถ้าเธอรับได้มันก็เป็นของเธอนะ อีก ขออีก โอ้ยไม่ยุติธรรมเลย อย่าดึงนะ อ้า ป๊อปคอร์นห่อหมดเลยอะ แล้วก็ไม่ได้กินอะไรอีกด้วย ให้ตายเถอะ ตอนนี้ฉันขอเปิดก่อนนะ โอ้ว้าวโคคาโคล่า มันสวยมาก แล้วเธอล่ะ น่าสนใจจัง โอ้ย มันคือบรอกโคลี่อะน่าขยะแขยงสุดๆ ไม่อร่อยเลยสักนิด โคคาโคล่าที่รักของฉัน นี่ขอฉันบ้างสินะ ไม่มีทาง ฉันดื่มเองให้หมดขวดเลย แต่ว่าฉันยังมีช็อกโกแลตด้วย งั้นจะผสมกันกับโค้กและช็อกโกแลต แล้วมันจะได้โค้กและช็อกโกแลต เพราะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันไม่ไหลออกมาจากขวดอ่ะ
Uh-huh.
เอาไม่นะ มันหกหมดเลย อะไรกันเนี่ย ตอนนี้ฉันสกปรกหมดแล้วอ่ะ แต่ว่ามันอร่อยอยู่ดี ใช่ มันอร่อยมาก ถ้าฉันระวังให้มากกว่านี้ก็คงจะดี แต่ยังไงก็เจ๋งมาก
Could you please?
ขอฉันสักคำสิ ได้ไหม ไม่ไม่ไม่กินบรอกโคลีของเธอสิ แค่กลิ่นก็น่าขยะแขยงแล้ว บางทีช็อกโกแลตอาจจะช่วยได้ แน่นอนมันเหม็นเขียวอยู่ดียังไงก็ไม่อร่อย ให้ตายเถอะ มันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะงั้นฉันกินมากกว่าคำเดียวไม่ได้แล้วไม่พอกันทีขอบคุณฉันอิ่มแล้ว เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะรีบกินแล้วเข้า ฉันคงต้องทนกินบรอกโคลีเหม็นๆกับช็อกโกแลตให้หมดสินะ โอ้ให้ตายดูสิ เออมันแย่มากฉันเคี้ยวไม่ไหวแล้ว ฉันไม่อยากกลายเป็นผักเหม็นเขียว โอ้ยฉันรู้สึกแย่ชะมัด เออ เธอตลกจังโอ้ไม่นะฉันจะเป็นลมเพราะกินตดนั่นนะ ใช่มันเพราะบรอกโคลี่อะ ว้าวที่นี่เจ๋งจังเลย เธอได้ยินเสียงอะไรไหมเราถูกขังงั้นเหรอแม่จ๋าช่วยด้วย เราติดอยู่ในนี้ไม่มีใครได้ยินเราโอ้โหคริสตี้ดูนั่นสิดูเหมือนจะมีตู้เซฟ ดูเหมือนว่าเราต้องการกุญแจล่ะ ทำยังไงดีนะหากุญแจที่ไหน นั่นมันเกิดอะไรขึ้น ดูนั่นสิกล่องนั้นมีรูปกุญแจอยู่ด้วย ในนี้ต้องมีกุญแจอยู่แน่นอน โอเคงั้นฉันจะไปดู เออมันคืออะไรที่น่ากลัว มันขยับได้ด้วยมันคืออะไรเนี่ยมันคือหนอนฟีบี้ไม่เอานะไม่เอาน่าขยะแขยงสุดๆฉันไม่อยากเอามือเข้าไปในนั้นอีกแล้วเธอบอกฉันที่ว่าอะไรอยู่ในนั้นหนอนน่ารังเกียจก็ได้เพื่อเสรีภาพของเราฉันต้องกุญแจออกมาให้ได้ มันอยู่ไหนล่ะเจอแล้ว งั้นเราไปเปิดตู้เซฟกันเลย เอาล่ะ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ แม่จ๋าเค้กถามจริง ไม่มีกุญแจด้วย อย่างน้อยมันก็อร่อยนะ โอ้ ใช่อร่อยดี อืมมีกล่องมาอีกแล้ว ตอนนี้มันเป็นสีฟ้าคริสตี้เธอต้องไปดูนะ
No.
เอาก็ได้ตอนนี้ถึงตาฉันแล้วบอกว่าจะไม่มีหนอนในนั้นฉันกลัวมันสุดๆเลย โอ้
Hey, you!
มีบางอย่างแปลกๆอยู่ในนี้บางอย่างที่กลมๆแล้วก็ลื่นด้วย มันคืออะไรนะ โอ้มันคือเบบี้คริสตัลสุดยอดฉันเจอกุญแจแล้วด้วย ฮะงั้นเราไปเปิดตู้เซฟสีฟ้ากันเลยในนี้ต้องมีกุญแจแน่ๆเอาล่ะแล้วมันคือ อะไรนะ เออ เออเออผงสีฟ้า ถูกพ่นมาที่ฉันนะฉันเลอะไปหมดแล้วเธอหัวเราะอะไรเนี่ยเอาไปเลยมากับเธอเหมือนกันนะ เอาล่ะดูนั่นสิมีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันจะหากุญแจให้ได้และพาเราออกไปมันคืออะไรอะ ฉันรู้สึกเหนียวเหนียว มันคือตีนไก่อ่าน่าขยะแขยงเป็นบ้า โอ้ยฉันต้องหามันอีกแล้วเราต้องหากุญแจให้ได้ โอเคนี่ไงกุญแจ ฟีบี้ไปดูกันว่าเราจะได้อะไร ไปเปิดตู้กันเลย ช่วยหยิบหน่อยนะ อ๋อมาดูกัน อ่ามันคืออะไรเนี่ย ฉันถูกปกคลุมไปด้วยโฟมอะเลอะเทอะไปหมดแล้ว ฮ่าตลกจังเลย โอ้กล่องใหม่มาแล้วได้เวลาของฉันเราจะพาเราออกไปจากที่นี่ฉันมีมือที่โชคดี เพราะงั้นเราต้องออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน หืมมีบางอย่างแปลกๆในนี้ อ๋อ แล้วมันคืออะไรเนี่ย เอวน่าขยะแขยงจังเลยมันดูเหมือนน้ำมูกสีน้ำเงินนะ โอ้ย ตั้งสติฉันต้องหากุญแจให้เจอเจอแล้ว โอ้ย เยี่ยมมากกุญแจดอกนี้เปิดตู้เซฟสีน้ำเงินได้แน่ๆอะไรอยู่ข้างในมาดูกัน หืมเชือกเหรอ อะไรอะ อะไรไหลลงมาที่ฉันเนี่ย เขาเป็นคนดึงแต่ฉันต้องโดนลงโทษเหรอ ฮะสีฟ้าเหมาะกับเธอนะ อ๋อ อ๋อ ไม่นะ มันเยอะมากเลย อยู่นะฉันไม่ชอบอ่ะฉันเลอะไปหมดแล้ว สีฟ้าเหมาะกับเธอจริงๆด้วยคริสตี้กล่องของเธอน่ะสีชมพูไปหากุญแจเราเข้า ดีนะที่ฉันสะอาดแล้ว เดี๋ยวฉันจะหากุญแจออกมาให้เราแล้วมันคืออะไรเนี่ยรู้สึกเหมือนสี่เหลี่ยม มันคือวุ้นงั้นเหรอ งั้นเราต้องเจาะมัน มีกุญแจอยู่ในนี้แน่ๆ และฉันก็ออกมาได้ในที่สุด มาเปิดตู้เซฟกันเลย ต้องมีกุญแจแน่ๆ เอาล่ะมาดูกัน โอ้นั่นมันปืนเหรอ เหมือนจะเป็นปืนฉีดน้ำ เจ๋งอะฟีบี้สอบเธอสำสีฟ้าเมื่อกี้ถึงไม่ใช่กุญแจแต่ก็เจ๋งเหมือนกันอ๋อคริสตี้อย่าทำแบบนี้นะฉันเปียกไปหมดแล้วเฮ้ย หน้าขยะแขยงอะ โอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว
No.
ก็ได้ฉันจะไปก็ได้ก็ได้ไปแล้ว โอ้ โอ้ฉันตัวแห้งแล้วโอ้ แล้วเรามีอะไรหวังว่าจะไม่ใช่ของน่าขยะแขยงนะมันดูเหมือนลื่นๆนะแล้วมันคืออะไรอ่ะแม่จ๋าลูกตาเหรอ น่ากลัวมันคือเยลลี่ ฮะแล้วก็อร่อยมากด้วย อืมดีจัง งั้นมาหากุญแจกันเถอะโอ้มันอยู่นี่เองคริสตี้ฉันเจอแล้ว เย้ ไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า อะไรรอฉันอยู่นะ โอ้แม่จ๋าโอ้ยฉันโดนน็อกอะ โอ้ฝันร้ายชัดๆเลยเธอโอเคไหมตั้งสติสิลุกขึ้นก่อน ฉันว่าฉันไม่เป็นไรแล้ว โอ้มีกล่องมาใหม่ด้วย เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว อืมมีบางอย่างแปลกๆอะงั้นมาดูกัน ฮะ มันคือลูกอมสีชมพู เจ๋งเลย อืมยังได้กินด้วย ฉันหิวพอดี แต่ฉันต้องหากุญแจให้เจอ พอไม่มีลูกกวาดก็จะเหลือแค่กุญแจ ต้องกินมากกว่านี้ ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ เจอแล้วล่ะกุญแจ ฮะ ฉันทำได้ ไปเปิดตู้เซฟกัน แต่ช่วยขยับหน่อยได้ไหม เอาล่ะ อะไรรอฉันอยู่ และมันก็คือไอศครีม โอ้เจ๋งอะ เดี๋ยวฉันจะกินให้หมดเลย อะไรฟีบี้ฉันไม่แบ่งหรอกนะ ไอศครีมเป็นสีชมพูหมายถึงว่าเป็นของฉันคนเดียว อืม อร่อยจัง อะไร ปิดปากแล้วไม่ทำงานได้แล้ว ก็ได้ บางทีนี่มีของอร่อยเหมือนกัน อ๋อ มันคืออะไรอะ ไม่น่าขยะแขยงก็พอแล้ว เออ รู้สึกว่าจะไม่ใช่ของที่น่ากลัวทรายหรือเปล่านะกุญแจอยู่ไหนอะ โอ้เจอแล้ว เร็วมาก ตอนนี้ก็มาเปิดตู้เซฟกัน แล้วอะไรรอฉันอยู่นะ โอ้ มันคือโค้กแถมยังเป็นสีฟ้าด้วย เจ๋งอะเธออยากดื่มไหมฮะฉันไม่แบ่งเธอหรอก ทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว เธอไม่แบ่งไอศครีมฉันด้วยซ้ำ เอาสุดยอด ไม่ธรรมดาเลย ไม่ไม่ต้องมาขอ เราเข้ากล่องเธอมาแล้ว ใช่ ฉันจะหากุญแจให้เจอ โอ้ มันคืออะไร บางอย่างที่เด้งดึง แล้วก็มีหูด้วย โอ้ มันคือเยลลี่หมียักษ์กันเหรอ แปลกจังเลย มีกุญแจอยู่ไหนล่ะ ฉันเจอมันแล้ว กุญแจดอกสุดท้ายแน่แน่ โอ้ ในนี้ต้องมีกุญแจของเรา เย้ มันอยู่ในนี้จริงๆ เอาไปจากที่นี่กันเถอะ แล้วเข้าไปกันเลย โอ้ว้าว สวยจังเลย เราทำได้ ออกไปจากที่นี่กัน เปิดห้องขังกันเลย กุญแจน่าจะพอดีนะ เย้ มันได้ผล เย้ออกจากที่นี่กันเถอะ